พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เมืองระโวหรือเมืองลพบุรีในทุกวันนี้ เป็นเมืองสำคัญอันเก่าแก่เมืองหนึ่ง ตั้งแต่สมัยทวารวดี ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก เคยอยู่ใต้อำนาจของมอญและขอม จนกระทั่งในตอนต้นของพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า คนไทยจึงเริ่มมีอำนาจขึ้นในดินแดนแถบนี้ ในสมัยของพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยตั้งให้ลพบุรีมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวง และโปรดให้พระราเมศวร พระราชโอรสองค์ใหญ่ เสด็จขึ้นครองเมืองลพบุรี เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง สวรรคต พระราเมศวรจึงเสด็จขึ้นครองราชย์แทน ณ กรุงศรีอยุธยา ทำให้เมืองลพบุรีขาดผู้ดูแล ในช่วงเวลาต่อมาจึงลดความสำคัญลงไป จนกระทั่งถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ลพบุรีจึงได้รับการทนุบำรุงครั้งใหญ่อีกวาระหนึ่ง ทำให้เมืองลพบุรีมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก ทางด้านของพระเครื่องเมืองลพบุรีนับได้ว่ามีพระกูเก่าแก่มากมายอีกเมืองหนึ่งของไทย ที่โด่งดังที่สุดคือ พระหูยาน พระร่วงหลังลายผ้า กูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ศิลปะลพบุรี สมัยขอมเรืองอำนาจ พระที่ขุดพบได้จากกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ทุกพิมพ์ล้วนเป็นที่นิยมของวงการพระ และหนึ่งในนั้นก็คือ พระยอดขุนพลที่มีเอกลักษณ์สำคัญคือ ซุ้มเรือนแก้วอันงดงามอลังการยิ่ง ในวงการพระเครื่องได้ให้ความหมายของคำว่ายอดขุนพลไว้ว่า จะต้องสมบูรณ์แบบครบทั้งสี่ประการคือ หนึ่ง องค์พระจะต้องสวมมงกุฎแบบเทิดขนนก สอง ประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว สาม เป็นพระนั่งปางมารวิชัย สี่ ประทับอยู่บนฐานกลีบบัวเล็บช้าง พระยอดขุนพลกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองลพบุรี เนื้อชินเงิน ศิลปะสกุลช่างขอมในยุคลพบุรี องค์พระจึงมีความเข้มขลังและอลังการเป็นอย่างยิ่ง ตามแบบฉบับของเมืองนักรบแต่โบราณกาล ด้านพุทธคุณถือได้ว่า พระยอดขุนพลลพบุรี เป็นพระสุดยอดทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด สมกับความหายากของพระที่มีอายุร่วม แปดร้อย ปี ขนาดขององค์พระกว้างประมาณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร สูงประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตร ราคาเช่าหากันหลักแสนขึ้นไป พระยอดขุนพลจึงจัดได้ว่า เป็นพระที่ค่อนข้างจะหายาก วงการพระเรียกว่า แบบเต็มฟอร์มครบสูตร จึงมีราคาสูงกว่าพระพิมพ์อื่นๆอีกหลายพิมพ์ ที่ไม่ครบสมบูรณ์ ซึ่งมีรูปลักษณะเหมือนกันทุกอย่าง แต่ขาดเพียงซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระร่วงนั่งเทิดขนนก พระพิมพ์นี้แตกกุออกมาหลายจังหวัดของเมืองไทย ความงดงามอลังการของพระร่วงนั่งเทิดขนนก จึงย่อมมีน้อยกว่าพระยอดขุนพลอย่างแน่นอน ยังมีพระยอดขุนพลอีกพิมพ์หนึ่ง ที่ขุดพบได้จำนวนน้อยมากๆ ในกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ แม้ว่าพระพิมพ์นี้จะขาดบัวเล็บช้าง รองรับที่ฐานประทับ แต่วงการพระก็ยังยอมรับไว้ในตระกูลของพระยอดขุนพล เช่นเดียวกันกับพระเทิดขนนก ที่ได้ยอมรับไว้ในตระกูลพระยอดขุนพลเช่นกัน แม้ว่าจะขาดองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งคือซุ้มเรือนแก้วก็ตาม พระยอดขุนพลที่กล่าวถึงนี้ คือพระยอดขุนพลพิมพ์ซุ้มข้างกโหนก พระยอดขุนพลพิมพ์ซุ้มข้างกโหนก เป็นพระนั่งปางมารวิชัย มีพิมพ์ที่แตกต่างกับพิมพ์อื่นๆ โดยช่างที่สร้างในสมัยนั้น มีจินตนาการนำเข้าศิลปะโบราณของอินเดีย เข้ามาผนึกรวมผสมผสาน ได้อย่างเข้มขลังน่าศรัทธาเกรงขาม แต่ยังคงรักษารูปแบบเดิมในศิลปะลพบุรีไว้เห็นบ้างในบางจุด เช่น ซุ้มข้างองค์พระ ซึ่งซุ้มในลักษณะนี้จะพบได้ในพระของเมืองลพบุรี เช่น พระซุ้มนครโกษา ที่มีซุ้มเป็นเส้นลายขีดแบบกระโหนกเช่นเดียวกัน เพียงแต่ลายขีดซุ้มมีขนาดเล็กกว่า และมีจำนวนรอยขีดที่มากกว่ากัน และยังมีข้อแตกต่างในพุทธศิลป์ที่ไม่เหมือนกันอีกจุดหนึ่งคือ พระซุ้มนครโกษา กุวัดนครโกษา เป็นพระนั่งปางสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว พระยอดขุนพลพิมพ์ซุ้มข้างกระโหนกพิมพ์นี้มีเพียงไม่กี่องค์ แทบจะนับจำนวนได้ เนื้อพระมีสีออกทางมันวาว ค่อนข้างเข้มแบบเทาดำ มีไขของพระที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดออกมาจากภายในของเนื้อพระ เกาะติดแน่นเป็นจุดๆ ให้เห็นอยู่ทั่วองค์พระ ไขของพระเหล่านี้จึงเป็นจุดชี้ชัดถึงความเก่าแก่แท้แน่นอน ในเนื้อหาของพระที่มีอายุหลายร้อยปีนั่นเอง ในด้านพุทธคุณและราคา ก็ถือได้ว่าสุดยอดควบคู่กันไปด้วย คือสุดๆในด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และราคาก็อยู่ในระดับแพงมากๆ สมกับความหายากนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่